สวัสดีกันครับในเกม Batman LEGO ภาค 3 นะครับ คราวนี้มาก็อีกบทหนึ่งนะครับเรื่องอะไรเนี่ย
So there's me and Mr. J having a discussion about chickens, roads, and tactical nukes. Just minding our own beeswax when we heard about this awesome party for the bad guy. So I says, "Hey, Puddin', how comes you never told me we was going to a party?" And he says, "We didn't get invited." I mean, how rude! Not that me and Mr. J ever waited for an invite or nothing, but it's nice to be asked, you know? Ew, so drab. I mean, all that black? Is this a party or a wake? You know what I think, Mr. J? I think this needs a little invigorating redecoration.
อยากมีพิพิธภัณฑ์บ้างเหรอ
Let's get to work, Mr.
ไอ้ บ้า
J. We'll show Bat Brain how to throw a real party.
ทำลายครับ
I always say it's important to enjoy what you do.
พิพิธภัณฑ์แบ็กแมน อ๋อ เสียงคนครับหรือว่าเสียงอะไรตกใจหมด เฮ้ย ผมเป็นคนลุกมากเลยเฮ้ย ย่า ย่า พอเลยนะ พี่ขนลุกพอแล้ว เฮ้ย เวลาเปิดเพลงมิวสิกวิดีโอครับ เด็กส่วนใหญ่แกไม่ค่อยอยากไม่เคยฟังผมร้องเพลงกันนะ
Hey,
ครับ
I always liked a fella who could dance, and there's no one better than Mr. J.
กายนานานฟ้าเหลือง ฟ้าเขียว เหลือง เหลืองเขียว ม่วง แดง ม่วง แดง เฮ้อ เอาวะ จมดินไป มีแค่ปืนครับ จบเรื่องเลย เออ ลายครับห้ามฟังเพลงของแบ็คแมน นี่ไงทำลายรถแบ็คแมน โคตรแข็งเลยทำลายไม่ได้ เป็ดไปอีกหนึ่ง มิสเตอร์เจ มีได้ไงวะ เอ้า คือผมพยายามขึ้นครับแต่มันขึ้นไม่ได้สักทีเนี่ย ยอมแพ้ก็ได้นะ แล้วตอนนี้ฮาร์รี่ก็บั๊กอีกเอ้ย ระเบิด เอาจริงดิ ฮาร์รี่ถ้าเธอยังไม่ยอมหยุดตัวนี้อีกฉันก็ไม่โทษกับเธอแล้วนะ เฮ้ยชีวิต เอาละ หมดความทนละ ต่อยฟ้า ได้สักที โอ้ ได้พลังงานนะครับ และบิด
Oops! Looks like Bad Boy didn't get to blow out his candles. Too bad!
I love it! It's a recipe for a delicious cake and disaster!
ได้เค้กนะครับ โอ้ โห ระเบิด แล้วใครมันบีบได้ไหมนะฮะ มันไม่มีโจ๊กเกอร์ฟุบฝวนเนี่ยมาเลยไม่ได้ จัดการหน่อยฮาร์รี่ เออ ก็มาที่ใจผู้นั้นเรียกกะเดินก็เดิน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 มันติดบ้าแล้ววะ ไปไกลนะ จอมจะมานจอมจะมานผู้ที่ยัง ยิงยิงใหญ่ ลงมานี่เลยนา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 ย นายนายนายกันก็นาย ดาก็นายดาก็นาย ลงมาอีก เวลาประกอบครับ เองทำอะไรรถแบ็กแมนนะฮะ โจ๊กเกอร์ เปลี่ยนใหม่ก็ได้อะ ปิดรถแบ็คแมนมาใหม่ ก็เป็นรถโจ๊กเกอร์
Perfect!
เอา ฮาจริงๆด้วย
Find a classier ride than the Jokermobile anywhere.
โถ่เอ้ย <laughs> กับรถโจ๊กเกอร์จะได้ โอ้
You gotta admit, my Puddin's dreamy smile is way better than that boring old bat.
ยิง
Now that's much more like it.
เป็ดครับ
Ain't that better? Whoa, Mama! Love your work, Mr. J. Old Bats is gonna go crazy. Ta-da! I just want to say, if there'd been no Batman, there'd be no Joker. And I'd have never had met my Puddin'. Happy anniversary, Bats! Oh, phooey! Everyone's a critic!
ผู้ให้บรรยายคือฮาร์ลีควีน ขอตัวสำหรับคลิปนี้นะครับ ในเกม Batman LEGO ภาค 3 นะครับ สามารถกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ได้นะครับ แล้วก็สามารถช่วยสนับสนุนกันได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์กันเลย ขอบคุณมากครับที่มาดูกัน